ค่ะดิฉันนางสาวสุมานนทกลิ่น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ห้อง 1 เลขที่ 17 โรงเรียนมัธยมการการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติโดยย่อนะคะ เพื่อนสนิทมีทั้งหมด 7 คน 1. นางสาวอัญมณีพงสุราชื่อเล่นอันต้าน 2. นางสาวสิริวัลคำสินชื่อเล่นโมเมนะคะ 3. นางสาวสุภพิมพ์คำสาชื่อเล่นแจสมิน 4. นางสาว Nisarat Kumkaew ชื่อเล่นนิ 5. นางสาวนนรีผาลีพาชื่อเล่นนิว 6. นางสาวสุจาพรบุญพรมชื่อเล่นเฟิร์น 7. นางสาวอัชราพรบุญเติม ชื่อเล่นหนูหนิง สีที่ชอบนะคะก็คือสีเขียว เพราะมันเป็นสีที่ธรรมชาติบ่งบอกถึงความเป็นตัวของตัวเอง อาหารที่ชอบนะคะ ก็คือส้มตำค่ะ เพราะว่าเกิดเป็นคนอีสานก็ต้องกินส้มตำกีฬาที่ชอบนะคะ ส่วนมากก็จะตีกอล์ฟแล้วก็ว่ายน้ำค่ะ ดาราที่ชอบนะคะอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ เพราะมีหน้าตาที่คล้ายคลึงกัน ภาพยนตร์ที่ชอบนะคะ ก็คือปัญญาเรณูค่ะ เพราะสะท้อนถึงความเป็นชีวิตจริงของคนเราในปัจจุบันนี้ เพลงที่ชอบนะคะก็คือเพลงฮีโร่ของมารายแครี วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาคอมพิวเตอร์ขอบคุณค่ะ